ครับ สวัสดีครับกับผมศิลปินเมืองยะโม วันนี้คลิปนี้จะพาไปดู ถ่ายขนุนนะครับ ขนุนที่ผมปลูกเองทำเองนะครับ ขอบคุณที่ถ้าชอบคลิปนี้กดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับ ครับผมตอนนี้ขนุนที่เราปลูกนะฮะ เราจะ เด็ดนะครับ ธรรมชาติของเราที่เราปลูกนะครับ จะเป็นขนุนบ้านเมืองเรานะฮะ ขนุนที่เราปลูกนะครับถือว่าดิชา ผมใส่ปุ๋ยนะฮะ ผมไม่บอกว่าปุ๋ยยี่ห้ออะไรเนอะนะครับ เพราะว่า มันสวยงามจริง ๆ นะฮะ สวยงามจริง ๆ นะฮะ ครับผมนี่ครับ กับ ขนุนของเรานะครับ ใส่ปุ๋ยธรรมชาติของเรานะครับ เดี๋ยวก็จะมีทีมงานมาปลด ขนุนของเรานะครับ กายเอ้ยเตรียมมีดมาหน่อย เตรียมมีดมานะครับ เราจะได้ ดูขนุนที่ นะครับ ที่เราปลูกเองนะครับ ใส่ปุ๋ยธรรมชาตินะครับ ผมไม่บอกปุ๋ยยี่ห้ออะไรนะครับดูต้นเล็กๆนิดเดียวเองนะฮะดูใบ ต้นไม่น่ากระดกดกขนาดนี้เนอะนะฮะดูก็แล้วกันนะ ฮะ ไม่น่าจะสวยงามขนาดนี้นะครับ ขอบคุณกับช่องบันเทิง channel กับศิลปินเมืองย่าโมครับ คลิปของเรามีสาระมั่งไม่มีสาระบ้าง ก็ขออภัยนะครับกับช่องบันเทิง channel กับศิลปินเมืองย่าโมครับผม ครับผมนะฮะเดี๋ยวผมจะมา เด็ดลูกขนุนที่เราปลูกเองนะฮะ ดูนะครับท่านผู้ชม เดี๋ยวเราดูใบพัดนะครับ เราดูใบพัด ตรงนี้ถ้าสีเหลือง ใบพัดเกือบใช้ได้ ตรงนี้น่าจะ อ่อนอยู่นะฮะตรงนี้ น่าจะแก่ แต่ผมไม่อยากเด็ดนะตรงนี้ จะเด็ดได้ไหมยังไม่แก่เลย ยังไม่แก่ฮะ ตรงนี้แก่แล้วนี่ ลูกนี้แก่แล้วฮะท่านผู้ชม มันเขียวเฉยๆตรงนี้ แต่ผมฟันลูกนี้ดีกว่า เพราะขั้วมันเหลืองแล้ว ท่านผู้ชม สวัสดีครับ ถ้าชอบคลิปนี้กดไลค์กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะครับ ผมเขาอยากเห็นหน้าผมเขาบอกก็คอมเมนต์มาแล้ว ผมหน้าหล่ออยู่แล้ว โอ้ลูกใหญ่นะฮะท่านผู้ชม โอ้โห ดูนะครับท่านผู้ชม ยอด ในลูกนี้ก็โอเค ประมาณอาทิตย์หนึ่งก็ได้กินแล้วฮะ ดูเนี่ยผมปุ๋ยนะฮะ ใส่ปุ๋ยสูตรของผมนะฮะ เป็นปุ๋ยผมไม่บอกยี่ห้อนะครับไม่โฆษณาด้วยนะครับผม ฮะ ครับก่อน ครับนี่ครับ สวยงามเลยนะครับท่านผู้ชม โหนี่เราหั่นออกนี่ฮะ มันแก่แล้วครับแก่จัดเลยนี่ไหมเหลืองแล้วเนี่ยดูนะฮะเหลือง เขียวเลยนะฮะ แต่เป็นผู้ชายกับโอ้โหข้นเหลือง <laughs> นะครับนี่ก็คือธรรมชาติของเรานะครับ กับขนุนของเรานะครับ สุดยอดจริงๆ ครับยัง ครับ ครับขอบคุณครับนี่ก็คือขนุนที่ผมปลูกเองนะครับสวยงามนะครับ ถ้าชอบคลิปนี้กดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามนะครับเพื่อเป็นกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับกับผมอุเทน ภักดีใสศิลปินช้างเผือกครับ ถ้าชอบคลิปนี้เจอกันใหม่คลิปหน้ากันแล้วกันนะฮะเดี๋ยวผมจะถ่ายรอบๆบ้านกันแล้วกันเนาะ นี่ก็คือขนุนที่ผมปลูกมานะฮะ สวยงามนะครับผมใส่ปุ๋ยนะครับสนใจปุ๋ยยี่ห้ออะไรก็กดไลค์กดแชร์กด Subscribe ก็แล้วกันเด้อพี่น้องนะครับฝากเอาไว้ก็แล้วกันนะครับ ขอบคุณสำหรับผู้ติดตามนะครับคลิปของเรามีสาระมั่งมีสาระมั่งนะ เป็นคลิปดีๆบางครั้งก็ มีเพลงมั่งนะฮะ เป็นคลิปเกี่ยวกับการเกษตรมั่งนะฮะ ขอบคุณสำหรับผู้ติดตาม นะฮะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับ แล้วก็แถมท้าย ด้วยตัวเล็กนะฮะตัวเล็กเนี่ยน่ารักเนี่ยนะฮะ หมาของเราเลี้ยงเองนะฮะ ซื่อสัตย์ต่อคนนะครับ คนจะไม่ซื่อสัตย์ต่อเรานะครับ มาซื่อสัตย์ต่อเราเนาะสวัสดีครับสวัสดีครับท่านผู้ชมเลยสวัสดีครับสวัสดีครับคันแรกนะ ลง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  ลงเอ้ยลงเอ้ย ลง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  จะหลงไม่มาแล้วน่าจะหนีไปแล้ว <laughs> อ่ะถ้าชอบคลิปนี้กดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับ พริกที่เราปลูกนะครับอ๋อลืมคอมเมนต์นะฮะคอมเมนต์ที่ถามว่าต้นทุเรียนเป็นไงบ้างฮะ ครับผมนี่คือต้นทุเรียนที่เราปลูกนะฮะ เกือบตายผมว่าน่าไม่จะรอดแล้ว เมื่อก่อนน่ะไอ้ผลพายุเข้ามานะครับลูกเห็บ ใบขาดหมดเลยนะฮะ ต้นทุเรียนรอดหรือไม่รอดไม่รู้นะ ซื้อมา350 บาทมันปลูกยากนี่ต้นนี้เข้ามาแล้วนี่ เป็นต้น น้อยหนาบ้านเฮาเนาะ น้อยหนาหนังเด้อ ลูกดกได้กินแน่นอนนะครับ นี่ใบมะกรูดที่ปลูกมา รอดหรือไม่รอดนะเจอกัน นะครับ ขอบคุณสำหรับผู้ติดตามขอบคุณ สำหรับกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับ ถ้าชอบคลิปนี้ เจอกันใหม่คลิปหน้าคลิปนี้กล่าวคำว่าสวัสดีกันนะครับสวัสดีครับ ครับสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับน้องหมาข้างบ้านน่ารักนะ ผัดเผ็ดนะผัดเผ็ดน่าอร่อยนะ <laughs> เจอกันใหม่คลิปหน้าคลิปนี้กล่าวคำว่า สวัสดีครับผม สวัสดีครับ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  ครับสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมเร็ว หาอะไรกินอ่ะสวัสดีครับสวัสดีครับ ครับสวัสดีครับผมกับศิลปินเมืองมอครับสวัสดีครับ